ไอ้หนูเอ้ย เป็นไงมั่งลูก กินข้าวสักคำสองคำนะลูกนะ จะได้หายไวๆ ยายก็ห่วงเองจังเลยเนี่ย ยายก็ผอม กินมันละนิดละหน่อยก็เหมือนกับเองนั่นแหละ เองยังไม่สบายเองก็ไม่อยากกินเลย ยายห่วงอาการเองจังลูกเอ้ย เห็นแล้วก็น้ำตาจะไหลดูนอนตัวยาวเลย กินพยายามกินข้าวนะลูก จะได้กินยานะลูกนะ เทพพยาอารักษ์ปกป้องคุ้มครองให้ลูกหายไวๆนะลูก นั่นเป็นไรอะขยับปากไปไรอะลูกเอ้ย พยายามกินนะลูกนะ อยากจะว่าเองก็ไม่อยาก ยายยังไม่พยายามกินอยู่แขนสักนิดเดียวยายก็เหมือนกับเองนั่นแหละลูกเอ้ย เป็นไรอะลูกเป็นไร